ครับท่านผู้ชมครับในแต่ละปีนี่มีคนไทยนะถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ถูกอาชญากรรมออนไลน์นี่เป็นจำนวนมาก เขาบอกปีที่แล้วเนี่ยประมาณ สองหมื่น ล้านนะท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นภาครัฐไม่ได้นิ่งนอนใจ หามาตรการต่างๆมาป้องกันมาจับกุมมาปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์ล่าสุดธนาคารแห่งประเทศไทยแบงก์ชาติเนี่ยนะครับเขาก็ออกมาตรการเลย เพื่อมาจัดการกับภัยทุจริตทางการเงินแบบนี้มาตรการแรกเนี่ยเขาบอกเป็นมาตรการป้องกันเลย หลังจากนี้ไป นะครับเวลาที่เราจะทำธุรกรรมทางการเงินผ่านแอปพลิเคชันผ่าน mobile banking ผ่านโทรศัพท์มือถือเนี่ยท่านผู้ชมครับเขาบอกว่าถ้ามีการโอนเงินจำนวนมากเกิน ห้าหมื่น บาทต่อรายการเนี่ย ต้องสแกนใบหน้า นี่ต้องสแกนใบหน้าเลยหรือต้องยืนยันตัวตนอัตลักษณ์ลายนิ้วมืออะไรก็แล้วแต่เห็นไหมครับเป็นการป้องกัน คือแก๊ง call center หรือแม้แต่พวกมิจฉาชีพออนไลน์เนี่ยอาจจะหลอกเอารหัส โอ ที พี แฮ็กมือถืออะไรเราก็ได้ แต่สุดท้ายพอโอนเงินมันต้องสแกนใบหน้า <laughs> ยังไงนะก็มาก๊อปใบหน้าเราก็ไม่ได้นะจะไปศัลยกรรมยังไงก็ไม่เหมือนลายนิ้วมือก็ไม่เหมือนเห็นไหมครับต่อไป ต้องสแกนใบหน้าและยืนยันตัวตน เขาบอกบางสถาบันการเงินบางธนาคารเริ่มไปแล้วนะในเดือนมีนาคมเนี่ยและทุกธนาคารทุกสถาบันการเงิน นะครับที่มีธุรกรรมทางการเงินผ่าน mobile banking ออนไลน์แอปพลิเคชันต่างๆเนี่ย ต้องใช้ระบบเนี้ยนะครับโอนเงินเกิน ห้าหมื่น ต้องสแกนใบหน้าหรือหรือว่ามีการยืนยันตัวตนโดยอัตลักษณ์เนี่ยนะครับ ภายในเดือนมิถุนายนปีนี้ต่อไปนี้ห้ามแนบลิงก์ผ่าน เอส เอ็ม เอส หรือว่าอีเมล วันดีคืนดีเล่นมือถือมีแล้วนะครับเตือนมี เอส เอ็ม เอส นะครับอยากหารายได้พิเศษให้กดลิงก์อะไรเงี้ยโอ้โหและห้ามแนบลิงก์ขอ โอ ที พี ไอ้นี่แหละสำคัญมากนะฮะรหัส โอ ที พี หก หลักเนี่ยและลูกค้าปกติถอนโอนเงินไม่เกิน สองแสน บาทต่อวัน ผ่าน mobile banking นะ กำหนดไว้เลยยกเว้นว่าเป็นลูกค้าพิเศษ นะครับที่มีเงินเยอะๆอันนี้ก็แล้วแต่กรณีไป นอกเหนือจากนี้ถ้าเป็นเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี ถอนโอนไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อวัน มาตรการที่สองครับเป็นมาตรการตรวจจับและติดตาม ต้องมีระบบตรวจจับและติดตามบัญชี หรือธุรกรรมต้องสงสัยแบบเรียลไทม์ ต้องสงสัยว่าเอ๊ะบัญชีนี้เป็นบัญชีม้าหรือเปล่าเริ่มมีเงินจากหลายบัญชีโอนมา และ ตัวตนเจ้าของบัญชีก็ไม่แน่นอนอะไรต่างๆเนี่ยครับคือถ้าเกิดว่าเป็นธุรกรรมเป็นบัญชีต้องสงสัยเนี่ยต้องตรวจสอบได้และต้องสามารถระงับธุรกรรมได้ทันที และที่สำคัญ นะครับก็คือมาตรการตอบสนองและรับมือ สถาบันการเงินธนาคารต้องมีสายด่วน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะครับในการที่จะเป็นช่องทาง นะครับให้ผู้เสียหายสามารถร้องเรียนร้องทุกข์ได้ กรณีโอ๊ยบัญชีเราเนี่ยนะครับไม่รู้ใครมากดถอนโอนเงินต้องแจ้งต้องมีช่องทางแจ้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้ระงับอะไรก็แล้วแต่ และต้องดูแลรับผิดชอบผู้ใช้บริการ กรณีความเสียหายอาจจะเกิดจากความบกพร่องของระบบของธนาคารเอง ต้องรับผิดชอบผู้ใช้บริการด้วยและต้องสนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่ ทุกวันนี้บางทีนะครับมีการไปแจ้งความเจ้าหน้าที่ดำเนินการมันมาติดขัดตรงเวลาจะขอข้อมูลกับธนาคารกับสถาบันการเงินนี่แหละเพราะเขาบอกเป็นข้อมูลส่วนตัวเป็นอะไรก็แล้วแต่ ติดปัญหาต่างๆนานาตอนนี้ ต้องสนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่ นะครับเพื่อให้เขาทำงานได้สะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ไม่ใช่ไปทำให้เขาทำงานช้าลง